สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ดูนะฮะ เด็กนะฮะอู้งานนะฮะ บรรยากาศดีนะครับวันนี้นะครับ แดดไม่ออก นะครับ ดูดูดู บ่ยอมลุกไปใส่เลยนะครับ เร็ว ลุกเร็ว เจ้า เจ้าเอ้ย เงียบกริบเลย ไม่รู้ว่าอาหลงหายไปไหนนะครับ อาหลงน่าจะ นอนแถวๆนี้นะครับ จอยก็อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมเก็บปลาร้าไปก่อนนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ อาหลงมาแอบนอนอยู่นี่นะครับ หลง หลงไง หลงยังไงฮะนอนบ่ อืม มาตื่นมาแล้วตื่นมาแล้ว ตื่นมาแล้วตื่นมาแล้วเห็นไหม เนี่ยพูดชื่อหลงไม่ได้เลยครับ ลุกมาแล้ว เห็นเบิ่งไงเนาะ เอ้ย ไหนไปใส่กับไปน้ำ เวลาเข้าบ้านบ่อยากเข้า มาหลง เบิ่งเลยไอ้เฮ็ดหยังนะ อู้แต่งาน เฝ้าเถียงก็บ่ได้ แอบไปแว่น บ่ให้เฝ้าเถียงเฝ้าเถียง มีคนมานะ นะครับก็ไม่รู้ว่า จะเป็นใครนะครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่เฝ้าเถียงนะครับ ขโมยเข้า เถียงลุงชีทำไงนะเขามาโคขโมยของนะครับ บอกให้นอนนอนนอนอยู่เถียงกันวิ่งตาม เออ ใครมา ดูหาแก้วหาแก้ว เฮ็ดหยังลิ้นน่ะนะ หืม ดูหนุ่มหล่อนะหนุ่มหล่อก็ได้ใส่เป่าปลอกคอแล้ว <laughs> ดำเหมือนเดิมนะครับ ปลอกคอ เฮ้ย ในพรุ่งนี้ก็ จะเอามันสำปะหลังขึ้นรถนะครับ พรุ่งนี้นะน่าจะเป็นตอนเช้านะครับ ดึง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 เลยขี้ดื้อเลย ไอ้ดื้ออยู่ปะ ฮะ ต้นมะละกอก็อยู่ตรงนี้นะครับ นอนเฝ้าต้นมะละกอนะครับ วันนี้ก็พี่ปานมานะครับ กับบึงสีนะฮะบึงสีก็ ไปเฝ้าน้องนะครับ ไปเล่นช่วย ประเดือนนะครับพี่นานะฮะ เรามาดูนะฮะเด็กน้อยขุดอะไรนะฮะ นอนซะงั้น ไอ้ต้อง อะไร เดินได้หรอวะเนี่ย เดินได้มานอนอยู่หรอ เย็นแล้วชี จอย โอ้ย จอยก็พอจอย เบื้องเบื้อง โอ้ย ตีนี่นะไอ้ มาขวางตั้งตั้ง เอ้ยเอ้ย ดูนะดู ดู ดื้อดื้อ อยากมีส่วนร่วมด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ นี่แผลหายแล้วนะฮะนี่เห็นไหมครับ นักรบนะฮะต้องมีบาดแผลนะฮะโดนกัด นะแผลเพิ่งหายนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยกี่เดือนยิ้มยิ้มมาแล้ว ยิ้มแล้วแล้ว แพบ หลับ หลับเฉย เบิ้ง ไปไปอยู่กับอ้วนไปเป็นหมูอ้วนไปแล้ว ไปบ่ ดูนะครับ อ้วนมาอ้วน หมามีเหนียงนะฮะ <laughs> วิ่งกว่าอาหลงอีกนะครับ เมื่อคืนนอนเปิดพัดลม ถางขาซะด้วยนะครับเมื่อคืน ฉันเจ้า เป่าบุญจิ้นนะครับ หลับ
ไม่ได้มีของแม่ได้ไม่ได้เขาเคยเอาไข่มากลัว เอาไข่แล้วมันเลย
ดีดี นะครับ
เที่ยงเลยอย่าป้า
สบายใจนะฮะนอนตรงนี้นะฮะเย็นนะครับ ว้าว มะเดื่อนะฮะ เยอะนะครับโน่น มะเดื่อ โน่นพวงใหญ่ๆเลยนะครับ กินกับ ตำตะไคร้นะครับ อร่อยนะฮะ มาดู หนุ่มน้อยขี้เศร้าต่อนะครับ ก็วันนี้ เข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะเข้าไปเล่นกับน้องนะฮะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ